สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการไหว้สามระดับนะคะ หรือมารยาทไทยของเรานั่นเองค่ะ มีการไหว้อยู่สามระดับนะคะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
การไหว้ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมประคองศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบส่วนบนของหน้าผาก การไหว้ระดับที่สอง การไหว้พระผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว การไหว้ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วๆไป ที่เคารพนับถือหรือผู้มีอาวุโสสูงกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วแนบปลายจมูก